เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
สวัสดีค่ะพบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยค่ะ
สวัส สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับแหมวันนี้มารวดๆเลยนะพรวดๆเลยนะ
หงุดหงิดอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูก
หงุดหงิดกับข่าวต่อไปนี้หรือเปล่าที่จะช่วยให้ที่จะให้อาจารย์ช่วยไขความลับ
ไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้อาจารย์อยากจะไขหรือเปล่าในข่าวนี้เนี่ยเพราะเท่าที่คุยกันมาก่อนเข้ารายการอาจารย์ผมมีข่าวข่าวหนึ่งเนี่ยอันนี้เจ้าของรายการเรื่องลับมากเขาฝากมาฮะท่านผู้ชมเรื่องผู้ผลิตนมปรับขึ้นราคาอ่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ สตางค์เอาล่ะก่อนหน้านี้ก็เรื่องอะไรเรื่องไข่ขึ้นราคามาของขึ้นราคาล่าสุดก็นมขึ้นราคาเอาย้อนไปตอนนู้นน้ำตาลขึ้นราคาเอาแหละอาจารย์อยากจะมองในประเด็นไหนอ่ะ
ก็มองว่าคนพี่เป็นผู้ประกอบการ ถ้าตราบใดเขาแบกไหวกำไรหดไปบ้าง
อืม
แต่ไม่ถึงขนาดจะขาดทุนถ้าเขาเป็น social enterprise เขาก็ยินดีที่จะแบกรับตรงนั้นได้
อือหือ
แต่ถ้ามันถึงจุดจุดหนึ่งมันไม่ไหวแล้วกับการที่กำไรไม่คุ้มกับค่าโสหุ้ยในการบริหารงานเขาก็ขอขึ้นโดยการให้หลักฐานเป็นเหตุเป็นผลตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระทรวงพาณิชย์ว่าจะตรวจสอบว่าข้อมูลที่เขาให้มานั้นตรงตามความเป็นจริงไหมแล้วถ้าเกิดว่าไม่ให้เขาขึ้นมันจะมีผลกระทบกับธุรกิจเขาไหมถ้าให้เขาขึ้นเนี่ยมันจะผลกระทบกับประชาชนไหมจุดที่เป็นจุดสมดุลหรือ balance มันอยู่ที่ตรงไหนจะให้ขึ้นได้เท่าไหร่ที่ประชาชนไม่เดือดร้อนแต่ขณะเดียวกันถ้าไม่ให้ขึ้นแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเดือดร้อนจะเกิดอะไรขึ้นก็แค่นี้
อืมก็แค่นี้ไม่มีอะไรดูสิฮะอาจารย์เปลี่ยนข่าวเลย <laughs> เตรียมพร้อมที่จะเปลี่ยนข่าวเลยอ่ะทีนี้ผมถามก่อนว่าอ่ะถ้าเอาในมุมแบบเหตุและผลในแง่ของการเมืองนะมันแปลอย่างนี้ได้ไหมว่าโอ้โหเศรษฐกิจตอนนี้มันดูแล้วของขึ้นราคาไอ้นู่นก็ขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้นค่าครองชีพมันขึ้นอ่ะ
คือบาง บางอย่างที่มันขึ้นมันขึ้นตามจังหวะเวลาแต่บางอย่างเนี่ยต้องต้องเข้าใจมันขึ้นเพราะเขาอั้น
อ๋อที่อั้น
เขาอั้นคือมันควรจะขึ้นก่อนหน้านี้แต่เพื่อเหตุผลทางการเมืองหรือเพื่อการเป็น
ถูกอั้นมา อ่า
social enterprise เห็นใจประชาชนก็ขออั้นไว้ก่อนแต่เมื่อมันอั้นไม่ไหวอะเมื่อมันอั้นไม่ไหว
มันก็ต้องขึ้น
มันก็ต้องขึ้นแต่การขึ้นเนี่ยถ้าเป็นสินค้าที่ควบคุมก็ต้องมาขอรัฐบาล
อาขอเล่นมีมนี้หน่อยแล้วกันเจ้าของรายการเขาฝากมาไอ้นู่นก็ขึ้นไอ้นี่ก็ขึ้นแล้วทำไมอีกอย่างหนึ่งเราถึงขึ้นไม่ได้อ่ะ
อย่างไรอะไรต้องพูดสิ
<laughs> ชั้นสิบสี่อ่ะทำไมเราขึ้นไม่ได้
เออโอเค รับไปนะ เพราะว่าบังเอิญพี่ไม่ใช่ตลกคาเฟ่พี่ทำไม่เป็น
เดี๋ยวคนดูจะด่าต๊อบเอาเห็นไหมนี่ไม่รู้นะต๊อบต๊อบ
เสรีไม่ใช่ตลกคาเฟ่
ต๊อบไม่ได้อยากจะเล่นมุกนี้นะเจ้าของเขาฝากมาท่านผู้ชม
อาดีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาถ้าจะว่าอะไรก็ว่าวุฒินันท์นาหิมนะคะ
มาดูสิโยนบาปให้ผมเฉยเลยอ่าเอาไม่เป็นไรครับอ่ะโยนก็โยนบาปก็บาปนะฮะอ่ะมานี้ อ่ะมาต่อกันที่ข่าวถัดมาคลิปจากเพจ Facebook ก้าวไกลโกหกอะไรอ่ะพูดเรื่องอ่าคุณไหมคลิปนี้เนี่ยมันจริงแล้วมันมีที่มาจากรายการในสรยุทธ์นะครับเรื่องของแลนบริดจ์เพราะว่าคุณไหมสิริกัญญาแล้วก็พี่แบงค์ก้าวไกลเนี่ยเขาลาออกจากกรรมาธิการแลนบริดจ์ใช่ไหมแล้วเขาอ้างว่ากรรมาธิการชุดนั้นน่ะไม่ได้เชิญทางสนขสนขนี่ก็คือสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเนี่ยเข้าไปตอบคำถามนะทางพรรคเพื่อไทยก็ได้บอกว่าข้อมูลจริงๆแล้วในที่ประชุมมีกรรมาธิการมีรองผอ.สนขเนี่ยมาประชุมทุกอาทิตย์อ้าวแล้วในเมื่อคุณไหม ให้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งทำไมมันไม่ตรงกันล่ะอย่างนี้ก็แปลว่าคุณเนี่ยขาดประชุมเองหรือเปล่าแล้วมาเที่ยวบอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่มาเขาทำแบบนี้เพื่ออะไร
อ้าว ข่าวนี้มันอยู่ภายใต้เพจชื่ออะไรอ่ะ มันอยู่ภายใต้เพจชื่ออะไรอะต๊อบ
ก็เนี่ย
เราก็ต้องดูซิว่าพื้นที่ข่าวเขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ในเพจพุทธินันท์นาหิมเหรอเขาอยู่ในเพจเสรีวงษ์มณฑาเหรอ
อ่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
เขาอยู่ในเพจอะไร
ก้าวไกลโกหกอะไร
ก็เท่านั้นเพราะจริงๆแล้วปัจจุบันนี้นะเรื่องของดิจิทัลเนี่ยมันเถียงกันไม่ได้
อ่า
เพราะว่าหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยพี่เห็นนะข่าวเขาก็นำเอาเรื่องของคนสนขอยู่ในนั้นแล้วก็ตอบคำถามที่ต้องการ
ใช่
แต่ทีนี้สมมุติว่าเขาตอบแล้วเรายังไม่พอใจในฐานะเป็นกรรมาธิการเนี่ยตอบขอเพิ่มเติมได้ไหม
อืม
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้
เออที่อธิบายมาตรงนั้นยังไม่ชัดนะคะที่จะและเรื่องนี้มีคำตอบไหมคะถ้าถามอันนี้มีข้อมูลไหมคะทำได้ไหมทำไมต้องลาออกอ่ะ
ได้ อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยทางฝั่งพวกเนี้ยเขาพยายามที่จะไปโหนนักลงทุนต่างชาติเลือกเอาแลนบริดจ์ไปขาย
โอ้ยเขาว่าคุณอนุทินบอกว่าไปหลอกต่างชาติมาลงทุนที่ตกลงต่างชาติเขาโง่กว่าคนไทยเหรอ
อ่า นี่เลยเรื่องนี้เลยที่คุณอนุทินก็มาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าขอเถอะนะก้าวไกลจ๋าอย่าเล่นลิ้นเลยไหนๆก็จะเป็นฝ่ายค้านแล้วเอาในเรื่องเหตุและผลที่ดีดีกว่า
คือจริงๆฝรั่งก็ดีคนเอเชียอาจจะเป็นสิงคโปร์หรือจะเป็นญี่ปุ่นเป็นจีน
อย่าไปเล่นลิ้นหลอกฝรั่งมาลงทุนแลนบริดจ์เลย
ใครจะมาลงทุนกับเราเขาไม่โง่อย่าไปใช้คำว่าไปหลอกฝรั่งมาลงทุนไปหลอกต่างชาติมาลงทุน
อ่า อืม
เวลาใครก็จะมาลงทุนโอ้โหเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเขาต้องพินิจพิจารณาหาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนถูกไหมคะ
ถูกครับ
นั้นกรณีนี้เนี่ยคุณเป็นกรรมาธิการในเรื่องนี้ถ้าเกิดข้อมูลมันไม่เพียงพอที่คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะหนุนหรือจะไม่หนุนเนี่ย คุณขอข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
อืมก็ดี
อย่าใช้วิธีการลาออกแบบนี้
มันควรจะเป็นแบบนั้น นี่ทุกอย่างเอะอะก็เป็นเกมการเมืองไปซะหมดเลย
ต้องฟังอาจารย์สามารถค่ะ
อา
อาจารย์สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขนส่งมวลชนอาจารย์สามารถพูดจาเป็นกลางมากๆว่าความคุ้มอยู่ตรงไหนคือเวลานี้ ช่องแคบมะละกาเนี่ยมันแน่นมากสำหรับการขนส่ง
ครับ
ถ้าเกิดเราทำตรงนี้นอกจากจะเป็นระบายความแน่นของช่องมะละกาแล้ว ถามประหยัดเวลาไหมประหยัดเวลาเพราะไม่ต้องอ้อม
ประหยัด ใช่
ขณะเดียวกันประเทศไทยเราจะได้ผลประโยชน์ไหมที่ตรงนี้
อืม
ก่อนหน้านี้เราคิดจะขุดคลองแต่การเป็นคลองเนี่ยมันจะตัดประเทศไทยออกเป็นสองส่วนซึ่งจะเป็นปัญหาด้านความมั่นคงเขาก็เลยเปลี่ยนมาแทนที่จะเป็นคลองก็ทำแลนด์บริดจ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำแลนด์บริดจ์ก็คือว่าเรือเนี่ยก็จะมาตรงอ่าวไทยแล้วก็ถ่ายขึ้นรถนะคะเพื่อที่จะไปทางด้านอันดามัน ตรงนี้แผ่นดินไทยก็ยังคงเป็นผืนเดียวกัน ยังไม่ถูกมีหน้าหนามมากั้น ความมั่นคงก็จะดีขึ้นรายได้เราก็จะดีขึ้นการขนส่งก็จะเร็วขึ้นและความหนาแน่นของมะละกาก็จะลดลงคือประโยชน์มันมีอยู่อย่างชัดเจนและจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำตรงนี้เป็น พี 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 Public Private Partnership คือการลงทุนร่วมกันระหว่างรัฐและเอกชน
ร่วมทุน รัฐเอกชน ครับ
เพราะถ้ารัฐลงทุนจะใช้งบมากเกินไปถ้าเอกชนลงทุนโดยไม่มีรัฐบาลช่วยก็เสี่ยงเกินไปดังนั้นการทำเป็น พี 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 นั้นก็เท่ากับรัฐบาลใช้งบน้อยลงเอกชนเสี่ยงน้อยลงมันไม่ดีตรงไหน
อืม เป๊ะๆนะ ข้อมูลตรงๆนี่มาเป็นชุดเลยนะครับท่านผู้ชม เข้าใจง่ายด้วยใช่ไหมแลนด์บริดจ์
นี่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการนะ
<laughs> น่าจะเชิญเป็นกรรมาธิการหน่อยนะ อย่างน้อยก็ตอบคำถามได้อะ เออ เอาสิ เอาละครับ เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า มีข่าวชาวบ้านชาวบ้านนะ มีเรื่องราวในสังคมที่เกิดขึ้นนะฮะ มาเล่าสู่กันฟังให้อาจารย์เสรีช่วยไขความลับจากข่าวสักครู่เดียวครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
มีเรื่องชาวบ้านที่ตรงต้องขอให้อาจารย์เสรีช่วยไขความลับกันสักหน่อยนะฮะ ทั้งที่บางทีความลับเหล่านี้มันก็ไม่ใช่หน้าที่อาจารย์ที่สามารถจะไขได้ มันเป็นเรื่องของคดี มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มันเป็นเรื่องของพิสูจน์หลักฐาน เอาแต่ในเมื่อมันเป็นข่าวแล้วจะไม่พูดก็ไม่ได้แหละครับ ป้าบัวผัน ป้าบัวผันซึ่งถือเป็นหญิงสติไม่ดีนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีกลุ่มวัยรุ่นชอบไปแหย่ไปไปแกล้งนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในข่าวบอกว่าป้าบัวผันเนี่ยถูกสามีทำร้ายนะจนกระทั่งเสียชีวิต สามีคือลุงเปียกนะฮะซึ่งลุงเปียกก็ไปพบตำรวจ และก็ให้การรับสารภาพ แต่พอไปดูหลักฐานกล้องวงจรปิด อ้าว ไม่ใช่ลุงเปี๊ยกนี่ แต่ทำไมกลับกลายเป็นกลุ่มวัยรุ่น ห้า คน แล้วหนึ่งในนั้นเป็นลูกของตำรวจในพื้นที่ด้วย แบบนี้อาจารย์มองถึงอิทธิพลของตำรวจไหม และทำไมต้องให้ลุงเปี๊ยกเป็นแพะ
พี่ว่ามันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ถ้าพี่เป็นนักข่าวนะคะ
อืม
พี่จะต้องเริ่มต้นเอ่อ investigate ก็คือหมายความที่เราเรียกว่า investigate report นะคะ ว่า อะไรไปสะกิดใจตำรวจที่ทำคดีว่าจะไปดูกล้องวงจรปิดทั้งทั้งที่ลุงเขารับแล้ว
อืม
มีไหมในข่าวมีบอกแล้วไหม
ไม่มี
แต่ว่าตำรวจเนี่ยเอะใจยังไง
อืม
เพราะในเมื่อลุงเปียกเขาสารภาพแล้วอะแล้วคุณเอะใจอะไรไปดู
ที่ลุงเปี๊ยกสารภาพก็เพราะว่ามีความกดดันมีการกดดันว่า
แม่ อันนั้นเป็นข้อหลังๆของพี่เอาข้อแรกก่อน
อ่า
ข้อแรกคือตำรวจเกิดอะไรขึ้นถึงเอะใจ
ทำไม อ้าว ตำรวจก็ต้องหาหลักฐานหาพยานแวดล้อมสิ
คือถ้าเป็นบางคนก็จะบอกว่าอ้าวก็มีคนสารภาพแล้วก็จบไง
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นถ้าพี่เป็นนักข่าวถ้าพี่เป็นนักข่าว
อ่ะแต่จากข่าวนี้ถ้าดูลำดับเหตุการณ์เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ คลิปเนี่ยตำรวจไม่ได้ไปหา แต่มีผู้สื่อข่าวสำนักหนึ่งเนี่ยนำกล้องวงจรปิด
เนี่ยอันนั้นควรจะอยู่ในข่าวอันนั้นควรจะอยู่ในข่าว
ไปให้ อ่า อ่า
ว่ามีคนที่เขาเอะใจตรงนี้แล้วก็ไปดูอันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สอง ก็ต้องถามว่าแล้วลุงเปียกเนี่ยสารภาพไปเพราะอะไรซึ่งตรงนี้โอเคข่าวก็ออกมาบอกว่า ลุงเปียกบอกก็นี่เมื่อมีคนกล่าวหาผมก็เลยตกบันไดพลอยโจร
อ่า เพราะมีการตบตีทะเลาะกันอยู่
เพราะผมเนี่ยทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะ
อ่า
ทีนี้ถามว่าคนเราเนี่ยยอมตกกระไดพลอยโจรในเรื่องนี้ทั้งทั้งที่การฆ่าคนเนี่ยโทษอาจจะถึงประหารชีวิตเนี่ย
ใช่
คนเราพร้อมจะตกกระไดพลอยโจรสารภาพในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำเนี่ย จริงหรือนี่คือ investigative report
อาจารย์ไม่ได้มองในมุมที่ว่า อ่า ลุงเปี๊ยกถูกคุกคามโดยมี
อันนั้นคืออันที่พี่ประเด็นที่พี่จะพูดต่อไปไงต๊อบ
อำนาจ อิทธิพล อ๋อ
พี่กำลังจะพูดต่อไป
ใจร้อน
ใช่อย่าพึ่งสิพี่เป็นหนึ่งเป็นสองไง
<laughs> อ่า
หนึ่งทำไมถึงไปดูกล้องวงจรปิดทั้งทั้งที่ลุงเปียกเนี่ยสารภาพแล้ว สองเมื่อรู้แล้วว่าลุงเปียกไม่ได้ทำก็ต้อง investigate ต่อไปว่าลุงเปียกเนี่ยทำเพราะอะไร
ครับ
ซึ่งสามเมื่อไปถามว่าเพราะอะไรลุงเปียกบอกว่าก็เราทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาและคนก็หาเรื่องอยู่แล้ว สี่การที่ลุงเปียกตกกระไดพลอยโจรนั้นเนี่ยรู้ไหมว่าโทษมันคือประหารชีวิตทำไมแกถึงได้กล้าในการที่จะยอมตกกระไดพลอยโจรข้อห้าถึงจะถึงท็อป
อืม อืม
ว่า โดนกดดันด้วยเหตุผลอันใดอย่างไรหรือเปล่านี่พี่จะถึงข้อห้าท็อปใจร้อนไปข้อห้าเร็วเกินไป
ใช่ แต่มันก็มองว่า โอ้โฮ แล้วแต่ลุงเปี๊ยกทำไมถึงยอมขนาดนี้ ใช่ ผมมองในประเด็นนั้นข้ามช็อตไปแล้วไง
ก็นี่ไงก็พี่ไปข้อสี่ไงว่าทำไมลุงเปียกยอมพอไปถึงข้อห้าพี่ถึงถามบอกว่าแล้วเนี่ยมันมีการกดดันลุงเปียกหรือเปล่านะพอถึงข้อห้าพี่ก็ถึงข้อหก
เออ เออ มีอีก
แล้วคนที่กดดันลุงเปียกนี่มีเหตุผลอันใดจึงกดดัน
อืม
จึงไปพบว่ามีลูกตำรวจอยู่ เราถึงมีข้อถัดไป ถ้าเช่นนั้นคนกดดันเป็นตำรวจที่ลูกเขาอยู่ในนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม
คือตอบถ้าเราทำ investigative report มันจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้
ครับ
นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ ผู้สื่อข่าวของเราที่ทำ investigative report มีน้อยมาก
อืม
มีแต่ opinionated report
ก็ทำตาม
คำว่า opinionated ก็คือถามความคิดเห็น
เออ
คุณต๊อบว่าไงครับ คุณต๊อบ
<chuckles> ใช่
ตกลงก็เอาความคิดเห็นมาเสนอ คุณไม่ได้ investigate เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยในการสอนวารสารศาสตร์เนี่ยมันมีสองเรื่องที่สำคัญ หนึ่ง investigative report ก็คือรายงานหลังจากสืบสวนทวนความ
ครับ
สอง precision journalism การนำเสนอแบบเป๊ะเชะเดะไม่มีการผิดเพี้ยน ซึ่งตรงนี้สองตัวนี้หายไปจากสื่อมวลชนบ้านเรา เนื่องจากสื่อมวลชนบางรายนั้นไร้จริยธรรม จึงเอาง่ายๆ ไม่เป็น investigative report แต่เป็น opinionated คือการถามความคิดเห็นคนแล้วมานำเสนอ และในขณะเดียวกันสิ่งที่นำเสนอ มันไม่เป๊ะเชเดะมันไม่ใช่ precision journalism
นี่พอพูดถึง investigative เนี่ย report เนี่ยทำให้นึกถึงประเด็นของลุงพล บางบางแห่งบางสำนักบางช่องอ่ะพูดง่ายๆว่า เขาก็จะพยายามเหมือนจะต้องการให้เป็น investigative แบบที่อาจารย์ต้องการ แต่ผลที่มันออกมา มันไม่ได้เป็น investigative มันกลายเป็น พี อาร์
มันเป็นเรื่อง commercial ตอบ
เป็นการ ประชาสัมพันธ์ การตลาดให้เขา
สื่อมวลชนเนี่ย สื่อมวลชนเขามีสองสถานะ
อ่า
เขาเป็น social นะคะ institution เขาเป็นสถาบันทางสังคม และเขาเป็น economic
อืม
institution เขาเป็นองค์กรทางด้านเศรษฐกิจ ทีนี้สองอันนี้มันต้อง balance กันทำอย่างไรที่เราจะไม่ขาดทุนเราจะมีกำไร แต่เราก็ทำงานเพื่อสังคมนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันเบาหวิว
อืม
แต่ไอ้ตัวที่จะได้เรตติ้งโฆษณาเข้าเยอะๆ มี viewer เยอะๆ มันหนักอึ้งตรงนี้ มันก็เลยทำให้เรื่องลุงพลเกิดขึ้นจากการที่ต้องการหา viewer ในออนไลน์ และต้องการหาเรตติ้งในออฟไลน์ ผลก็คือฉันไม่ investigative นะฉันไม่พยายามจะสืบสวนตามหลักการ แต่ฉันจะเอาอยัางไงก็ได้ที่ฉันเชื่อว่าคนดูจะตามดูฉัน
อืมเอาละครับ นี่ก็เป็นอีกมิติอีกมุมหนึ่งนะฮะจากบทเรียนของกรณีป้าบัวผัน ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวด้วยนะครับ เอาละครับ อีกข่าวหนึ่งนี่ก็เป็นเรื่องของชาวบ้าน แต่นั่นเป็นทุกข์ของชาวบ้าน จากเพจ City Walker ออกมายอมรับว่าพลาดที่เลือกเข้ามา พูดประเด็นนี้หมายถึงอะไรทุกข์ของชาวบ้าน ทุกข์ของคนกรุงครับท่านผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วท่านผู้ชมก็คงจะอ๋อ City Walker เขาหมายถึงอะไร ผ่านมาครึ่งสมัยแล้วยังไร้ผลงาน แล้วก็นี่ในการ์ตูนนี้ก็ขุดนโยบายสมัยท่านผู้ว่าหาเสียงมาเตือนความจำ อีกเพจหนึ่งเพจขาเกือบพลิกนี่ก็บอกว่าเศร้าแต่ละโพสต์ที่ผมไปดูย้อนหลังนี่เอ๊ะแรกๆก็ไม่เห็นแบบนี้เลยแต่พอหลังๆมาฟุตบาทเอกชนฟุตบาทกทบ อะไรอย่างเงี้ยนี่จะต้องรอกันไปอีกสองปีครึ่งเลยนะฮะ
ตอนเลือกตั้งเสร็จใหม่ๆถ้าใครตำหนิคุณชัชชาติจะโดนทัวร์ลง ว่าเขาเพิ่งเข้ามาไม่ให้โอกาสอะไรต่างๆนานา แต่ปัจจุบันนี้ดูเหมือนว่าหลายคนนั้นเปลี่ยนใจละ เพราะว่าได้เห็นความจริงเชิงประจักษ์มันพิสูจน์แล้วว่าฟุตบาทเป็นอย่างไรน้ำท่วมเป็นยังไงรถติดเป็นยังไง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นยังไงสวนสาธารณะที่มอบให้กทมดูแลมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นความจริงเชิงประจักษ์เหล่านี้ก็เลยทำให้คนจำนวนมากเปลี่ยนใจแต่พี่ก็ไม่รู้การเปลี่ยนใจเนี่ยมันจะเปลี่ยนใจไปถึงวันเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือเปล่านะครับท็อปในอดีตท็อปจะได้ยินคำว่า กระแสแพ้กระสุนแต่ตอนนี้มันกลับกันแล้วค่ะกระสุนแพ้กระแส
แพ้กระแส
นะคือเมื่อก่อนเนี่ยใครก็ตามที่โด่งดังขึ้นมาเป็นกระแสแต่พอไปเจอการแจกเงินขึ้นมาปั๊บคนที่แจกเงินชนะคนที่โด่งดังแพ้แต่ปัจจุบันนี้แจกเงินไปก็ไร้ปอยเพราะว่าจริงๆแล้วคนกำลังแห่ตามกระแสสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าคนกำลังแห่ตามกระแสคืออะไรรู้ไหมต๊อบ
อะไรฮะ
บ้านใหญ่ ที่อาจจะเป็นบ้านที่เคยใช้กระสุน
อืม
ยอมเข้าไปสยบกับกระแส
อืม
ต๊อบลองไปดูสิ
อืมอืมโอ้ยหลายที่หลายแห่งเลยนะ
มีบ้านใหญ่หลายจังหวัดเลยค่ะเขาซบกระแสแล้วค่ะเขาไม่อยู่กับกระสุนแล้วค่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ถ้าอยู่กระสุนก็ไม่ได้ไงเปลือง
อยู่กระสุนที่สิ้นเปลืองนะคะ สู้อาศัยกระแสไม่ดีเหรอคะ
ดีกว่า
ทีนี้ถ้าเกิดเป็นกระแสแบบนี้ไม่รู้รอบหน้าเนี่ยนะคะจะรู้จักการใช้ข้อมูลก่อนลงคะแนนไหม เพราะคราวที่แล้วนั้นเนี่ยก็คงเป็นกระแสกระแสของความแข็งแกร่งที่สุดในปฐพีกระแสของการศึกษางานมาสองปีแล้ว
อ่า อ่า
อะไรอย่างนี้เป็นต้นและในขณะเดียวกันเลือกตั้งใหญ่ก็เป็นกระแส
ใช่
Daddy Daddy Daddy
โอ้แล้วตอนนี้กระแส daddy มันจะมันจะมายิ่งขึ้นนะเพราะว่ามี daddy หลายคน
และเป็น Daddy ที่หนึ่ง หล่อทัดเทียม สอง โปรไฟล์พอกัน สามผลงานชัดเจนกว่าและเป็นจริง
เออ
มากกว่า
อ๋อมันไม่สู้สามคนสองร้อยสองคนสี่ร้อยของอาจารย์หรอก
<laughs>
เออมีแค่ไหนมีอยู่แค่นี้นี่ถ้าหยิบมือ
เดี๋ยวก็ตาย
<laughs> สองคนสองร้อยสามคนสี่ร้อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ตาย
อืม
คือตอนนี้สลิ่มมันแก่ๆทางนั้น
อืม
ถ้าเกิดไปงานไหนสามคนก็รวมกันได้สองร้อยหรือไม่งั้นก็สองคนก็รวมกันได้ร้อยหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ครับ
เออแล้วก็เสร็จแล้วเป็นคนนะ Silent Generation
เออ
ฉันคือพลังเงียบเงียบไปเลยค่ะ
เออ
เงียบไปรอให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลแบบแลนด์สไลด์พรรคเดียวเงียบไปเลยค่ะ
อ่ามาแน่
เงียบไปให้ตลอด
ไม่ต้องนิดเดียวอีกนิดเดียวอึดใจเดียวรอไปหน่อย
เงียบไปเลยค่ะเงียบไปเลยสลิม
อย่างผู้ว่ากทมนี่ก็เดี๋ยวรออีกอีกสองปีครึ่ง
กลัวมากใช่ไหมคะ กลัวมากที่จะโดนทัวร์ลงจนเงียบใช่ไหมคะแล้วก็ไปโทษหาว่าเด็กยอมถูกครอบงำเอาเขามีข้อมูลอยู่ชุดเดียวข้อมูลอีกชุดหนึ่งมีให้เขาไหม
เอา ไม่มี
ไม่มีเพราะเป็นพลังเงียบ
เราจะเงียบอย่างเดียวออกมาก็ไม่คุ้มม็อบก็จุดไม่ติด
เออ
เห็นไหม
เขาเรียกว่ากลุ่มคนบ้านในรั้ว
อ้าวแล้ว ได้รู้จริงๆทำอะไรก็ชื่นชมแบบเงียบๆเออเอาล่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะมีข่าวหลากหลายสารพัดสิ่งนะฮะที่เอามาให้อาจารย์ช่วยไขกันครับ
อยู่ในรั้วค่ะอยู่ในรั้วค่ะ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type ทูคอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว
กลับมาช่วงที่สามของ เรื่องลับมากครับ ท่านผู้ชมครับมีความคืบหน้ามาสสก้าวไกลนนทบุรีเขตสามเนี่ยล่าสุดออกแถลงการเสียใจต่อเหตุการณ์รุมสกรัมผู้ช่วยสสเขตสองนะครับแล้วก็เท่าที่เห็นจากข่าวก็นี่นะฮะ พันเป็นมัมมี่เลยคือหวดกันเองตีกันเองนะฮะ ระหว่างคู่กรณี นี่นะครับ ท่านผู้ชมดูคิดดูนะฮะเรื่องของเอ่อมาช่วยงาน เท่าที่ดูจากข้อมูลเนี่ยมาช่วยงานได้แค่ สองสาม เดือน นะทางสสก้าวไกลนนทบุรีเขตสามก็ชี้แจงว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งอะไร แล้วก็พร้อมให้ตรวจสอบด้วยอาจารย์มองเรื่องคนกันเองตีกันเองเนี่ย มีอะไรจากข่าวนี้
เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่เขาตีกันแต่พี่สนใจจะพูดอีกมุมหนึ่ง คือมุมที่ว่าพรรคนี้เนี่ย ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ต๊อบถ้าเกิดต๊อบใช้กระดาษ เอ โฟร์ เนี่ย แล้วพิมพ์เรื่องที่เขาทำอะไรไม่ดิบไม่ดีอะ
ไม่พอ ไม่พอบอกเลยว่าไม่พอ
โฆษณาเบียร์มีไหม
จะจะให้จะให้ร่ายไหม
ขายเหล้าเกินเวลามีไหม คือมันมีเยอะมากแต่มันเกิดปรากฏการณ์ที่ทำให้พี่ต้องทำละครวันเสาร์ที่จะถึงนี้
อ่า วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เออวันที่ที่จะถึงนี้ ถึงร้ายก็รัก
อ๋อจะสื่ออะไรเนี่ย
อ้าวก็สื่อโพไงโพของนิด้าไง
อืม
คุณพิธามาที่หนึ่งไหม
มา
สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
มา
ชนะคุณเศรษฐา
มาทั้งที่ตัวเองยังมีข้อครหายังมีอะไรที่ยังสารพันตัวพันตัวเองอยู่เยอะแยะ
แล้วมีผลงานไหม
ยังไม่เห็น
เออ แล้วพรรคที่มาที่หนึ่งคือพรรคอะไร
อืมก้าวไกล
เพราะฉะนั้นพี่ต้องถามมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึง
ก็ ก็อยากลองของใหม่อ่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วที่พี่ถามที่คือจะไปคราวที่แล้ว ตอนนั้นเขาลองคุณชัชชาติพี่อยากจะรู้จังเลยว่า
อ่า
เลือกตั้งคราวหน้ากทมยังจะลองอีกไหม
โอ้อันนั้นมันแค่กทม อันนี้มันประเทศไทยอันมันทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
อ่ะแล้วประเทศไทยเนี่ยถามว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไม่ส่งผลให้ความรักเสื่อมคลายเลยเหรอ
ก็ให้เขาเป็นก่อนไง ให้เขาเป็นไปก่อน
ตอบ ตกลงไม่ได้ฟังเลยใช่ไหมว่าคือที่บอกว่าให้เขาเป็นไปก่อนเนี่ย คุกคามทางเพศมีไหม
มี
มาตราหนึ่งหนึ่งสองมีไหม
อ้าวก็ตรวจสอบไปสิอะไรผิดกฎหมายก็จัดการไปสิ
แล้วถ้ามีคนผิดกฎหมายยังคิดจะเลือกเหรอ
อ้าวก็ฉันรักของฉันน่ะ
ก็นี่ไงพี่ถึงใช้คำว่าร้ายก็รักไงตอบก็พี่พูดอยู่
<laughs> ก็ฉันรักของฉันน่ะ
ว่าร้ายก็รักแล้วประเทศไทยจะเป็นยังไง
จะกินข้าวจะชูมือจะหันหลังก็อุ้ยอ้ายตลอด
เหมือนกะหรี่ที่โดนซ้อมแล้วยังอยู่กับแมงดา
<laughs> โอ้ยตายแล้วโอ้
อ่ะต้องเคยดูหนังไหม
อ่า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 
เคยดูหนังไหม กะหรี่ที่โดนแมงดาซ้อมแต่ก็ยังยอมอยู่กับแมงดาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วคนก็ถามว่ากะหรี่คนนั้นเป็นยังไงถึงยอมอยู่กับแมงดาที่ซ้อมตัวเอง
ไม่ได้ว่าใครนะอันนี้เปรียบเปรยเฉยๆ
ไม่นี่เราพูดถึงหนังเราพูดถึงหนัง
ใช่พูดถึงหนังนะ
ว่าเราเคยเห็นหนังแบบนั้นเพราะจริงๆแล้วถ้าเราเห็นคนไม่ดี
อ่า
นะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเมียที่มีผัวไม่ดีไม่ว่าจะเป็นนายที่มีลูกจ้างไม่ดีแต่ก็ยังคงเก็บรักษาไว้ก็ต้องถามว่าเป็นเพราะอะไร
อ่าอ่าอ่าโอเคเมื่อกี้ขอเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวมีมีเรื่องสำคัญมามีเรื่องจะบอกท่านผู้ชมนะฮะส่วนแขกรับเชิญพรุ่งนี้ อาจารย์สามารถอาจารย์ได้ ซักถามแน่เรื่องแลนบริดจ์ได้ขยายความกันแบบลึกๆได้ไขความลับกันแบบเต็มๆแต่ตอนนี้อ้าวขอต้อนรับคุณปอภาคภูมินะครับในช่วงของเรื่องดีมากครับ
เอาละค่ะหมดเวลาของรายการเรื่องลับมากวันนี้แล้วนะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
เรื่องลับมาก
สิบนาฬิกาสิบนาทีจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะวันนี้เราสองคนและก็ทีมงานขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เรื่องลับมาก
No. Censor.